แล้ว นะป้า
ฝั่งนี้เนาะกำลังกินหมูกระทะกัน
กับพ่อฟื้นขอบใจมากๆนะคะ มานิดา ใจดีหัวใจบวกมากินหมูกระทะนะคะ ก็มีแต่ลูกๆหลานๆเนาะมันร้อนแต่ เนื้อมันแดงก็เลยไม่กล้ากิน เขี่ยไปแล้วก็แดงอยู่ ตั้งแต่เย็นๆนะ
ผลคงไม่มาแล้วล่ะ
เราอยู่ห่างๆโทรศัพท์นะครับ
ไม่ต้องอยู่ห่างอยากลงก็ลงไปเลย
ลงแล้วเด้อของค่อยลงแล้วเด้อ
โอ้ทางนี้ยังเต็มจึ้งอยู่
ควรลงแล้วนะครับ พี่เสือตะโกนมาแต่ไกลเลย
จะลง
มาแค่ กินแล้วเนี่ยตาจะเข้าแล้ว นี่แบบน้ำก่อนเหนียวตัวมากเลย พึ่งจนเหนียวตัว
ขวัญกินสิ ขวัญเขาได้
ขออนุญาตลงก่อนนะครับฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับ ขออนุญาตลงก่อนนะครับ ลงก่อนนะครับผม
เพราะเราอยู่รวมกันหลายช่องแล้วอันตราย
เอาคุณอนุวัฒน์ไม่กินข้าวบอกคะ
เราอยู่คนเดียวอยู่ที่บ้าน
กลับแล้วบอกคะ หมูกระทะไม่กินเนาะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
ต้มอยู่บ้าน
อันนี้ยังไม่ถึงสองโลนะมั้ง
ไหนขอหมูหน่อย อันไหนหมูเออ
น้องยังอยู่เหรอ ไหมเสือ เสือ น้องอยู่เหรอ
อืม จักถือได้ปะ
ติดเลยว่ามือนี่ว่า
ผักหมดยัง ผักหมดแล้วเหรอ
นี่ของใครอ่ะของเสือเหรอ
ฮะของเสือของเสือ โอ้ยดูข้างหลังก็รู้แล้วของใครอ่ะ
โอ้ย
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เสือนี่นะ
นี่เลยเอามาแล้ว
อ้าว
งั้นไม่ต้องใส่แล้วครับวุ้นเส้น
มันไม่อืดเลยมันมันห้องไม่มีกระถางก็ไม่มีถ้า ไม่เอาวุ้นเส้นไม่รู้จะเอาอะไรแล้ว
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องมาใส่ให้เขา
น้ำซุปเอาอีกไหมน้ำซุป
กินดิบๆก็กิน
น้ำซุปเอาอีกไหมน้ำซุป
ก้อยก็ยังกิน
บ้าจะกินจะกิน
ไม่ถ้า ถ้าไม่กินอีกจะได้ไปต้มให้น้อง
ก้อยเขาก็ยัง
มีน้ำซุปอีกไหมพี่ต่อมีน้ำซุปอีกไหม
จิ้มเลย
ไม่มีใช่ไหม
ยังไงนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเครื่องดื่มนะ
นะเอาไป
พี่สั่งไป
เขากินเลยนะ
นี่
จะเอาที่ข้าวเขาไปเก็บบ่
ปลาซาบะ
ไม่อยากได้อยาก
ให้น้องน้ำมนต์
อยากกินปลาหมึกดูสักครั้ง
พี่ทำนี้ให้พี่เลยแบ่งไปแล้ว
ติงได้คนที่เมื่ออะไรเจอกินข้าวหมู นี่สองอันก็ติดย่าง
อ่าน้ำซุปอ่ะอันนี้อ่ะ ถือ
หมูไม่มีแล้ว
เรียกเฟิร์นเป็นฟาง
โดนขโมยแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
ไปไป
หมายถึงว่า
ยาคำใจนี่เด้อจานเจ้าจะคืนแล้วเด้อ
ตังค์มียังรับเหรอ
ก็ไปไว้ที่หน้าบ้านก็ได้
อ้าวช่วยเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ขอบคุณสามท่านนะคะ โอ้ กิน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 
เอาพากันกินลูก
ผ่านไม่กล้าเลย
ไปเก้าโมงบ่
เพิ่นอันนั้นทำบุญบ่
พี่คิดว่าแกพูดเล่นไงพี่ทายแกไปเลย
มันยังไม่สุกลงตะกี้นี้
ไม่รู้ ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเอง
ตรงนั้นเออลงมา
รักแม่พี่รักว่า
กินเผ็ดเผ็ดจะกินบักม่วงจักหน่วยก่อน
เจ้า
ไม่มันสุกแล้วไงปลาหมึกเนี่ย
มันลงหม้อคือว่ามันต้มแล้วอ่ะ
ว่าจะกินแซ่บๆมันก็ได้กินแซ่บ
เป็นหยัง
ๆไม่ย่านข้าเหลือบ
อ๋อ
อะไร
เหลื่อมก็เหลื่อม
ช้อนใครก็ไม่รู้เด้อเดี๋ยวเอามากินนะ
อืม
ใครของอะไร
สดอยู่
ไม่ลงก็ยังไม่ลง
ใครใครไม่กลัวก็อยู่นี่แหละ
ห้าร้อยหรือยัง
ไม่กลัวก็อยู่นี่แหละ ถ้ามันลงมาเขาจะวิ่งคนแรกเลย
โอ้ยถ้ามันวิ่งทันก็ดีล่ะ
ยายฮันนี่อย่าพูดตัดหนูสิ
มันวิ่งบ่ทันได้
คงจะวิ่งเร็วเนาะ
วิ่งเร็ว
ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะฟ้ามันแลบนะคะ ขอบคุณยายย่านะคะ
ย่านคือกันละเก็บอยู่นี่
อย่าพูดอะไรไม่อึ้งนะ
เก็บหมดแล้วนี่นะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ลืมกระป๋องนะ
มานี่
ลงไลฟ์ก่อนเด้อฝนตกฝนตกเนาะ
ลืมรถเขายังจะยึดดอก
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะฝนตกค่ะ
ไม่ได้ดูไม่กินไปเลยเจ้าไหนกินไปเลย
จะกดให้เลย
ฝนตกนะคะเลย ลงไลฟ์เนาะ
พ่อฟื้นจ้าขอบคุณนะลูก มานี้ได้ห้องใจบวกบวก
ลงไลฟ์กลัวกลัวกลัวฟ้าฟ้าร้องนะคะ
ฟ้
เล็กเยี่ยมเยี่ยมนะคะ
ฟ้าร้องก็เลยลงไลฟ์เด้อค่ะ
ก็จะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณนะคะ
กินไปแบบ บ้าบ้า
ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยมหาศาลเด้
กินแล้วบ่ฮะ แล้วเห็นทำไมกินเลย
อค่ะ
หวานอยู่เนาะ
คิดว่าแกงจริงๆอะไร
เขาเมินได้แต่
เดี๋ยวมาก่อน
ไม่กินใจ
พอมันหิวแล้วพอหิวว่าเออหิวข้าว
ว่าแกงจริงๆแบบ นั่งอึ้งอยู่แบบ
จับจิบข้าวมาได้เลยบุบบับบุบบับ
ขอห้าร้อยได้ไหมคะห้าร้อยได้ไหมคะ
แล้วลูกมันย่าแล้วบัดนี้ฮะ
เอา
ขอห้าร้อยเนาะ
อยากหิวข้าวก็ต้องกินไม่อยากง่วงนอนก็ต้องนอนนะ
ดันดันค่ะ
เออคือกัน
มันไม่ได้จะ
อันนอนนั่นคือเบิ่งอันน้องสาวอะมาละแม่มาซอยเฮ็ดละแม่เออเออเออกูนอนก่อน
ไม่ต้องนอนอยากจะเข้า บอกโชคดี มันคุ้มมีอะไรนะ
เออบ่ได้เลย นอนเหยียดเจ็บแสดละมันงอแงงอแงไป
มันอุ่นจริงนะเจอ ไม่
เขากำลังจุดธูป
เรามีคนทำมาแล้วหลอด
ก็ท่าอยู่ ไปไล่สดจังหน่อย กะบ่ไหวกลับมา
เอฟ ซี ของแม่หวังบอก
นอนเหยียดเจ็บแสดอยู่บัดนี้ แต่น้องชายว่า
ต้องไปนั่งผู้เดียวโดดเดี่ยวเดียวดายแท้
สิเมื่อหรือสิบ่เมื่อ ฮะเมื่อบอกว่าจันเออเออ
อื
โอ
เดี๋ยวเออ
้
ม
ชาร์จแบตจักหน่อยก่อนงอมเศร้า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 ไปหา
ยเนาะ
สว่างไปเลยอ่ะ
กินการกาแฟพอไม่ได้อะ จึง
แล้วนายปิดทำไมเจ้านั่น
ของใครลงหรือยังลงหมดหรือยัง
ก็ต้องนอนใครไม่กินข้าวก็ต้องกินไม่ควรข้าวกินเลย
เออคือกันคือกัน
อ่าใครที่ไม่ปิดโทรศัพท์ใส่โหมดเครื่อง
ข้าวยังไม่ทานคือกันนะ
บอกตัวเองก่อนไหม
บินทันทีเลยนะฮะ
อะไรนะ
บอกใครบอกพี่เหรอ
ใส่โหมดเครื่องบิน
อย่าใส่หมวกเครื่องบิน
เปิดโหมดเครื่องบิน
ใส่หมวดเครื่องบินเลยเหรอ
ใส่โหมดเครื่องบินมันจะตัดอินเทอร์เน็ตในตัวนะ
มันจะตัดขึ้นไปเลย
มันจะตัด
เดี๋ยวจะเดี๋ยวลงหมดแล้วเหลือแต่ทำคลิปเหลืออีกหนึ่งนาที
สัญญาณ มันลงเครื่องเขาให้ใส่โหมดเครื่องบิน
พี่ปิดตั้งแต่พี่อ่านประโยคนั้นจบ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ มาเด้อมาเด้อ
ดันดันค่ะให้ได้ห้า
อ่
โอ้
ร้อยไลค์
ย
าดันดัน
นะคะดัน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 
อ้าว
ดันค่ะ
ดันดัน
ยืมรถหนีหน่อยนะ
โอ้ยลูกปล่อยไปแล้วเอาไปลูก
ไปแล้วมาต่อยบอกผู้อยู่แล้วดันดันแล้ว
เหลือ ห้าสิบไลค์นะคะ
ไปเสีย
สิบ
ลง
แล้ว
ค่
ลงลงคำ
เราไม่อยู่
ะ
ใส
ใกล้อ่ะแม่คำใสนะฮะ
เออ
นู่น
ลงลง
เอาค่อยไม่ได้ทายไม่ได้ไล่อะไรนี่
ลงลง
ใช่
เจ้า
อืม
เขาไลฟ์เขาลงไลฟ์หมดแล้ว
ถ่ายคลิป
เขาลงหมดแล้ว
ยาย
ใช้ใช้เน็ต
ขอบคุณเช่นกันค่ะ